สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เพจ Ira.Stainless นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนน 345 หมู่บ้านมณีลินนะคะ ด้านหลังไอรานี้เป็นประตูสแตนเลส 304 นะคะ ภายในลายเป็นอลูมิเนียมนะคะทำสีเทาด้านนะคะ สวยงามมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมารับชมนะคะ ประตูติดตั้งระบบ ไฟฟ้านะคะ เพียงใช้รีโมทอัตโนมัตินะคะ กดง่ายนิดเดียวค่ะ ง่ายสะดวกในการใช้งานนะคะล้อและรางเราจะใช้สแตนเลส 304 นะคะ โครงสร้างจะเป็นสแตนเลส 304 นะคะ ตัวภายในลายเป็นอลูมิเนียมนะคะ น้ำหนักเบาค่ะ เปิดได้สนิท ประตูบานเลื่อนเก็บข้างนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเลื่อนปิดประตูนะคะ ตัวนี้ติดตั้งระบบเซ็นเซอร์นะคะ เมื่อเราเดินผ่านนะคะ ประตูจะไม่หนีบนะคะ เดี๋ยวเราทดสอบให้ดูนะคะ นะคะเซ็นเซอร์จะหยุดประตูจะเด้งกลับทันทีค่ะ ง่ายสะดวกในการใช้งานนะคะ เดี๋ยวเอากล้องเข้ามาด้านในนะคะ เดี๋ยวรับชมลายจากด้านในนะคะ ตัวนี้เป็นชุดติดตั้งนะคะ เสาประคองประตูนะคะ ตัวนี้เป็นระบบ มอเตอร์ของ BSM นะคะ เดี๋ยวเราจะลองปิดประตูให้รับชมนะคะ การทำงานง่ายนิดเดียวเลยค่ะ วัสดุสแตนเลส 304 จะไม่เป็นสนิมนะคะ การใช้งานยาวนานมากจริงๆค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ตัวนี้มีประตูเล็กด้วยนะคะ ตัวนี้มีประตูเล็กไว้สำหรับเข้าออกนะคะ สวยงาม ความพิเศษของลายนี้นะคะ ด้านหน้าและด้านในนะคะ ด้านหน้าและด้านในจะเป็นลายเดียวกันนะคะ สวยงามมากเลย รับชมงานดูค่ะ เปิดประตูนะคะ สวยงามมากๆเลย เราหยุดครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ ถ้าสมมุติเราเปิดเพื่อแค่ให้คนเข้าออกเราก็หยุดประตูไว้ครึ่งหนึ่งนะคะ เวลากดปิดประตูนะคะ ปิดแล้วนะหนึ่ง สวยงามมากเลยค่ะ ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากได้ประตูสวยๆแบบนี้ ทัก inbox เข้ามาที่เพจ Ira.Stainless นะคะ หรือว่าโทรที่หมายเลขนะคะ 0929996099 ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ